อุ้ยหลังนี่โดนครับนี่โดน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  อุ้ยหลังนี่โดนครับโดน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  สองหลังติดเลยครับ ตัวงามเลย โอ้ยโตนเลยครับพี่น้อง <laughs> อุ้ย ไผบ่เคยเห็นบักหอยถือเบ็ดมาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยนอ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้ สิ้นสุดการรอคอยนะครับรอคอยฝน เดือนกว่านะครับเขาเกือบตาย ครับ แรงคักแรงเนี้ยนะครับปีนี้ฝนถิ่มช่วงไปโดน ฝนตกมา 3-4 มื้อแล้วครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดป่าครับ ใส่เบ็ดป่าตามคันนาแล้วครับมื้อนี้ หาอยู่หากินนะครับ สวัสดีครับผม ใส่เบ็ดป่าครับมื้อนี้ ฝนตกต่อกันมา 2-3 มื้อแล้ว ครับเหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ ครับพี่น้อง มากับสายฝนครับมือ ไปครับผมลุย ฝนก็แห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ย ฝนตกครับพี่น้อง ตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นเรื่อยๆ ไคแน่ครับ ฟ้าบ่ฮ้อง ถ้าฟ้าฮ้องนี่แย่เลย ครับ กะใส่เบ็ดแล้วนะครับ อู้ละครับ ฝนกะผ่านไปทางพุ้นนะครับ เมื่อกี้นี่ตกแฮงเติบ แต่ว่าก็ยังรินๆ อยู่ครับ ตกรินอยู่ มื้อแลงพุ้นละครับ สิได้ลงมายาม ครับ น้ำเต็มไฮ่เต็มนาแล้ว สบายใจแล้วครับ ปีนี้ เดือนที่แล้วนี่ โอ้ย แล้งแฮงครับ ฝนนี่แทบบ่ตกจักมื้อเลย ไปครับผม เมืออาบน้ำนะครับ กินข้าวแลงแล้ว ลงมายามเบ็ดนะครับ ไปครับผม มาครับพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วก็ลงมายามเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดไว้แลงๆ กัน เป็นจังใดน้อครับ หลังแรก สายตึงๆ อยู่ เป็นสายตึงๆ หล่อนไหมครับ หลังแรก ไปครับ ใส่เหยื่อไว้ถ้ายามอีกนะครับ รอบดึก คือมีแต่หลังหล่อนแท้น้อครับพี่น้อง เสียบเหยื่อไว้ถ้ายามรอบดึกนะครับ อุ้ย หลังนี่โดนครับนี่ โดน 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 ครับพี่น้อง ปลาอีหยังครับ อู้ ปลาเข็งไง นะ แต้มแรกแหกมานครับพี่น้อง มื้อนี้ เด็ดปนละ ใส่เหยื่อครับ ไว้ถ้ายามรอบสอง เทื่อปลากินรอบดึกนะครับ หลังนี่ก็มิดจีรี หล่อนอีกบ่น้อหลังนี่ อุ้ย ขาดครับพี่น้องหลังนี่ ปาด ได้หลังเก่าเลยครับนี่ ขาดจัดปัดเลย ครับ ไฮ่นี่จะมีหนองสระนะครับ อยู่กลางไฮ่นา บ่สูบจักเทื่อครับหนองสระนี่ ครับ โอ้ย ขาดจัดปัดเลย เรียบร้อยเลยครับหลังนี่ ว่ามันเป็นมิดๆ ว่ามันหล่อน โอ้ย เจอของใหญ่แล้วครับ อู้ หลังนี่ก็มิดจีรี ถืกของหลังหนึ่ง อู้ ใส่เหยื่อหลังนี่ก่อนครับพี่น้อง ไว้ถ้ายามรอบดึกนะครับ คือมิดแท้น้อครับพี่น้อง โอ้ เสียดายหลังขาดเด้ครับ เป็นตาตัวใหญ่ไหม ครับหลังนี่ อู้ มีฮอยลาก อู้ โดน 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 หลังนี่โดน โดน โดน อุ้ย ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยหลังนี่ ไป อู้ ปลาเข็งใหญ่ แต้มสองครับ ปลาเข็ง เข็งใหญ่ เข็งใหญ่ อุ้ย หลุด เบ็ดหลุดปากพอดี <laughs> เกือบบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> อุ้ย ใส่ถุงครับพี่น้อง ใส่ถุง เกือบมันบ่ได้ปนตัวนี้ ครับ หลังนี่ อุ้ย โตปลาครับพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อตัวแรก <laughs> แนมเห็นบ่ครับพี่น้อง ปาด ว่ามันโตส่ำไส้เดือนบ่นี่ แม่ครับ กินลึกส่ำนะ <laughs> แบบโหดเลยครับรุ่นนี้ ครับผม กะยามแล้วนะครับ รอบแรก ได้ปลาเข็งใหญ่อยู่สองตัว ลูกหลานปลาค่อตัวหนึ่ง แล้งครับ ปีนี้แล้งโดนแฮง ปลากะบ่หลายปานใด ไปครับ รอมาเบิ่งรอบสอง สิหมานบ่นะครับ สิยามสองรอบครับมื้อนี้ 4 ทุ่มกว่านะครับ ลงมาเบิ่งเบ็ดรอบสองครับ ฝั่งพุ้นก็มีคนยามอยู่ครับ ผู้หนึ่ง พุ้นครับ ครับ หลังนี่ โอ้ โดนครับ หลังนี่โดน โดน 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 โดนอยู่ โดนอยู่ แต้มแรกครับของรอบสอง เอา ค่อครับ ใส่ป่นใส่ป๊อกครับ ใส่เฮ็ดปลาเค็มเลย แต้มแรกมาแล้วครับ รอบสอง ปลาค่อนะครับ ใส่ป๊อก อุ้ย หลังนี่โดนครับ โดน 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 สองหลังติดเลยครับ โกงคงนง ปลาอิหยังครับ ปลาดุกครับพี่น้อง รอบดึกครับ ปลาน่าจะกินรอบดึก แต้มสองครับ ปลาดุก ตัวงามเลย ปลาดุกนา สองหลังติดเลยครับ รอบดึก ไปครับผม ใส่เหยื่อไว้นะครับ ยามมื้อเช้า ครับ หลังนี่เหยื่อยังอยู่ ไปครับ หอยเชอรี่หลายหลายครับ นำข้างคันนา มีแต่หอยเชอรี่ หลัง หอยเชอรี่ โอนโตนเลยครับพี่น้อง <laughs> อุ้ย นี่แหละครับ ที่เหยื่อหล่อน มีแต่แนวเดียวนี่แหละ ไผบ่เคยเห็นบักหอยถืกเบ็ดมาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ไปครับ ปลดหอยออกใส่เหยื่อ อู้ หลังนี่บนอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ถืกแต่แนวเดียวครับ หอยเชอรี่ พุ่น <laughs> โอ้ หลายแฮงครับ หอยเชอรี่ ครับ หลังนี่ ปลาเข็งน้อย ครับ หลังนี้ก็เหยื่อยัง ครับ หลังนี่ โอ้ย ปลาขอบ <laughs> เบิ่งตัวปลาพี่น้อง ครับ น้ำน้อยครับปีนี้ แล้ง ตัวปลากับตัวไส้เดือนเกือบส่ำกัน <laughs> ครับ กะยามแล้วนะครับ รอบดึก ได้ปลาเพิ่มอยู่ครับ สามสี่ตัว ดึกมาลมก็เริ่มมาแล้วครับ ลมพัดมาไวๆ เสียดายนะครับ ก็มีขาดแน่หลุดแน่นะครับ ก้อนหลังสุดท้ายนะ โอ้ น่าจะเป็นปลาไหลแล้วครับ คำถืกตัวมาเกี่ยวมือพอดีเลย น่าจะมีรอบแก้มือแล้วครับ มื้ออื่นก็น่าจะมาใส่คันลุ่มครับ คันนาคันลุ่ม รอบแก้มือ ปลาก็มีอยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อย ธรรมดาแหละครับ ปีนี้ น้ำมาช้านะครับ ฝนถิ่มช่วงไปโดน ปลาใหญ่อาจจะบ่หลายนะครับ กะขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับผม หาอยู่หากินนะครับ มีมื้อหมานมื้อบ่หมาน สวัสดีครับ